สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวเบียร์ รถแห่รอมเพลิน Official ครับโอ้ เอากะมาหอดจอดถึงกันแล้วนะครับ นี่บ้าน บุกันแทนนะครับ ตำบลหนองบัว อำเภอ ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ FC ครับ <laughs> มาหอจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ รถแห่สาวน้อยรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วยที่1นะครับ นี่ก็เป็นงานบุญ แจกเขาครับ
ธัมมาจโลกาธิปติ
นี่เพิ่น เฮ็ดอยู่วัดเลยนะครับ
ธัมมาจโลกาธิปติสัมปติกตัญจเลียนติวรังอายาจตา สันติสาสตาปราช
พี่น้อง
ปิตาเสเสสุธรรมา
มาส่งท้ายปีเก่านำกันนะครับ กับทีมงานเรากะ วันนี้มี2กะนะครับกะแรกเขากะอยู่สุรินทร์ครับ ส่วนกะที่2กะ นู่นเลยครับ กันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่เมื่อกี้กะเข้ามา บ่ได้ครับ จน ต้อง ตัดต้นไม้ครับ <laughs> ดีครับเจ้าภาพเพิ่นตัดต้นไม้ให้ครับนี่ครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุ
นี่ครับ
ทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรร
แต่ก็เฮ็ดพิธีสงฆ์อยู่ครับตอนนี้
ตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุ
ครับ วัยรุ่นฟันน้ำนมก็โอ้บ่ฮ้อนแดดครับนี่ <laughs> เล่นได้เบิดมื้อครับ
ธรรมา
อ้าว
อทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปัสสะธรรม วิปัสสะธรรมธรรมาเนววิปัสสนาวิปัสสะธรรมธรรมา
มาแรงเขากลับไปเข้าดาวแล้วกันครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ แต่ผมคิดว่าผมต้อง เลทแน่นอนครับ <laughs> 3 ทุ่มนี่ทันมาบู เขาก็เดินทางเกือบ200กิโลครับ เดินทาง200กว่ากิโล
สังกิเลสิกาธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สังกิเล
ส่วนมื้ออื่นเขาก็ แสดงอยู่ที่ตำบลเขาไร่อำเภอโกสุมพิสัยครับบ่ไกลจากบ้านแพงครับ พี่น้อง โกสุมก็มาม่วนนำกันเด้อครับผม
วิชาราธรรมาปิติปะ ธรรมาสุ
นี่เขาก็มี สมาชิกมาเพิ่มนะครับนี่เห็นบอโจเราโพส แอดมินปุ๊บปั๊บนะครับ มา อยู่กับรถแห่นะครับ มาดูแลเกี่ยวกับโซเชียลนะครับ เก็บภาพบรรยากาศหรือว่าไลฟ์สด ถ่ายคลิป ใช่ครับสวัสดีครับ
ธรรมา เนนะ ตาปะเหตุตาธรรมาภาวนายปะ ตาปะเหตุตาธรรมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปะ ตาปะเหตุตาธรรมาอาจยธามิโนธรรมาอปจยธามิโนธรรมาเนวาจยธามิโน
เดี๋ยวผมขึ้นดับเครื่องนะครับ แล้วก็จอด
ธรรมาเต
เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ เดินทางยาว
เน นาเต
โอ้เป็นทรงเก็บคอเนาะ
ธรรมามหากตาธรรมาอาปมานาธรรมาปริตารมนาธรรมามหากตารมนาธรร
อาจจะจอดเดินนี่ครับ คนเบิ่งอยู่ฝั่งนี้
รมนาธรรมาเยนะธรรมามาติมาธรรมาปเนตาธรรมามิตาธรรมิยตาธรรมาสัม
วันนี้แค่นี้ครับบ่ได้แห่ครับ <laughs> ไม่ได้พักผ่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องเดินทางนะครับ แสดงเสร็จผมก็ต้องเดินทางต่อเลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักผ่อนกันนี่ <laughs> เสียงเบาจังเลยครับเสียงพระโอเทศแห้งเสียงผมได้เบา เอาเก็บบรรยากาศก่อนทำการแสดงให้พี่น้องเบิ่งครับ บ้านบุกันแทนนะครับ หมู่4
จุปันนา
ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัด
ธรรม อติ ตา
สุรินทร์นะครับ
รัมมนาธรรมา
พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันได้เด้อครับสำหรับทีมงานรถแห่เขาแต่มีศิลปินมาเพิ่มนะครับเป็น
อนาคตาร มนาธรรมา
รู้สึกว่า
ปัจจุปันนารัมมนา
เพิ่น น้อง เอมมี่ครับนี่เอามา
ธรรมาอัจฉตา
อยู่
ธรรมาปหิตา
รถแห่ลำเพลินเต้ยเสือหน่วยที่ 1นะครับ
ธรรมาอัจฉตปหิตาธรรมาอัจฉตารัมมนา
ไม่แน่ใจว่าเพิ่นนี่มาเริ่มมื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นนะครับเห็นเพิ่นโพสต์อยู่
ธรรมา ปหิตารัมม
โพสต์ในกลุ่ม
นา ธรรมาอัจฉตปหิตา
ก็ยินดีต้อนรับเด้อครับสำหรับ
รัมม
น้องใหม่ของเรา
นาธรรมาสนิทาสนะสัพปติฆาธรรมา
ครับเมื่อวานว่างอ่ะโอ้ล้างรถครับเตรียมครับ
อนิทัสนะสัพปติฆาธรรมาอนิทัสนะ
นี่ <laughs> ภูมิใจนำเสนอ <laughs> ทำความสะอาดกระบวนแล้วก็ล้างสี
ปฏิฆาธรรมา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโย
กะจังใดกะ
อนันตรปัจจโย
ฝากกันเด้อครับฝากช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official ครับ
สมนันตรปัจจโย
พี่ต้อง เข้ามาเบิ่งให้กำลังใจกันครับ
สหชา ตปัจจโย
<laughs> ก็เว้าบ่เก่งปานใดครับคอนเทนต์ก็บ่มีนำเพิ่น <laughs> เอากะถ่ายบรรยากาศ
อัญญมัญญปัจ จโยนิสยปัจ จโย
ถ่ายเรียวๆหรือว่า
อุป นิสยปัจจโย
ไลฟ์สดเวลาแห่นะ บรรยากาศหน้ารถแห่
ปุเรชาตปัจจโย
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ
อาชาชาต
ก็ฝากอีก
ปัจจโย
หนึ่งช่องทางในการติดตาม
อาเส วนาปัจจโยกรรมปัจจโย
สำหรับรถแห่ของเขานะครับ ฝากพี่น้อง
วิปาก
กด Subscribe นะครับ
ปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโย
ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึง 12,600 ท่านแล้วนะครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามา
ชานะปัจจโย มัคคปัจจโย
กดติดตามสำหรับช่องบ่าวเบียร์รถแห่ลำเพลิน Official นะครับ
สัมป ยุตปัจจโย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
วิป ยุตปัจจโย
เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเบียร์ก็
อัตถิปัจจโย
ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวจังใดคลิปหน้ามีหยังมาอัปเดต
นัตถิปัจจโย วิกตปัจจโย
เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
อวิกตปัจจโย
สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ